เชื่อว่าประสบการณ์ปูดปาร์ตในวันท้องเสียนั้นมันเจ็บปวดรวดร้าวท้องไส้น่าดู จุ๋มเองก็เพิ่งจะฐานทัพแตกพ่ายไปเมื่อเร็วๆนี้ <laughs> แต่พอนึกขึ้นมาได้เรามียาสมุนไพรติดบ้านอยู่นี้นะ เอ๊ะเอ๊ะจัดไปสิคะจะรออะไร ยาไหนที่ว่ายากก็ไม่เท่ายากล้วย เลคคอมเมนต์กันไปเลยค่ะ ยากล้วยสูตรตำรับผงจากผลกล้วยน้ำว้าดิบชนิดแก่จัดหรือผงจากผลกล้วยหักมุกดิบชนิดแก่จัดช่วยบรรเทากลุ่มอาการท้องเสียชนิดที่ไม่เกิดจากการติดเชื้อเช่นอุจจาระไม่เป็นมูกหรือมีเลือดปนนั่นเองค่ะกินยากล้วยอาการทุเลาได้ ไอ้ที่ถ่ายท้องแบบ non-stop ก็ดีขึ้นค่ะให้รับประทานยากล้วยครั้งละสิบกรัมชงในน้ำร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อย มิลลิลิตรวันละสามครั้งก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นข้อควรระวังไม่ควรใช้กับผู้ที่ท้องผูกหรือมีภาวะลำไส้อุดตันและการใช้ยาติดต่อกันนานก็อาจทำให้ท้องอืดได้แนะนำว่าอ่านฉลากยาทุกครั้งก่อนใช้มั่นใจกว่าค่ะเจ็บป่วยคราใดคิดถึงยาไทยก่อนไปหาหมอนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บจ้า กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุข